เอาละครับผมตอนนี้นะฮะ เราก็มาถึงที่พระราชาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามา ดูว่านะฮะพระราชาจะให้ทำอะไรต่อนะฮะเหมือนจะให้ไป ตรงนู้นนะครับ โอเค เหมือนจะให้ไปเอาระฆังปะ เอาละได้เวลา ไปเกาะนู้นกันเอ้ยอ๋อมันมี2ที่อ๋อนี่ไง3ที่เลย โห เดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไรนะ ตรงไหนอะ แล้วระฆังอยู่ตรงไหน มาตรงนี้โอเคมาร์กไว้ไป แล้วไกลๆนั่นมีเรือโจรสลัดอยู่นะครับเรามาแบบสันติแล้ววันนี้ใช่ปะ คือต้องทำไงอ๋อนี่ไงมาแล้ว เรียบร้อยโอเคครับได้แล้วต่อไปนะฮะ ที่ต่อไปเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะไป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  ไป ได้ปะ มันไม่ได้มุมมันไม่ได้มุม หามุมไม่ได้ ได้ละได้ละ ไปนี่ ไปไปโอ้โหดูเรียบร้อย นี่แหละ ไหนวะน่ะ อ๋อถึงพอดีเลย สู้กันไปสู้กันมาถึงที่เก็บดอกไม้พอดีเลยนะเอาละครับอีก หนึ่งดอก ตรงนี้ใช่ไหม เรียบร้อย เก็บเลย เดี๋ยว อะไรอ่ะ มาทำไม มา เดี๋ยวคุยเหรอ อ๋อ เป็นมิตรเป็นมิตรปะเนี่ยใช่ไหม อุ้ยนี่มิตรมิจฉาชีพ โอ้โหเปิดมาก็ยิงไม่พักเลย ยิงจนเครื่องแหลกอะบอกเลยอะเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ลืมดูเลือด ลืมดูเลือด โอ้ยโอ้ย อ๋อยิงเข้าไปทันแล้วมาแล้วเกือบระเบิดเหมือนกันเมื่อกี้ เกือบไปแล้วฮะ มา เดี๋ยวอีกลำนึงระเบิดไปแล้วเดี๋ยวลมอย่าเพิ่งลมอย่าเพิ่งเงียบ อย่าเพิ่งเอาละจังหวะนี้ ยิง ถึงโดนเอาละ โดน โดนอยู่โดนโดนฮะเรียบร้อย ระเบิด ไปแล้ว ที่เราก็ไปเก็บดอกไม้ได้ละเก็บเลยส่งพลังนี่ไงระฆัง เรียบร้อยแล้วใครเขายิงอะไรอะ เรียบร้อยฮะตรงนี้ หมดแล้วนะครับต่อไป เกาะนู้นอยู่ตรงไหนครับโอ้โหอย่างไกลเลยนู่นเลยครับป่ะเดี๋ยวข้างหน้านั่น ใช่เผ่าเงือกป่ะเหมือนจะโดนจับอยู่ เราต้องไปช่วย มีอะไรช่วยไหมครับ ไม่ให้หรอกเว้ย ใครจะไปยอมเสียไม้ว่า โอ้ยเราก็เจ็บไปเนี่ย <laughs> เจ็บมากอะตายแล้วไปลุยลุย ยิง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  โดนแบบวะเนี่ยทำไมมันเลือดไม่ค่อยลดเลย ไปโดน ระเบิดเรียบร้อยอย่างไว มาดิอีกลำหนึ่งมา ลำนี้แป๊บเดียวเท่านั้นขอแป๊บเดียวเท่านั้น และโค้งมาเฮ้ยเราได้แปลนเรือใหม่ มา ไปไปไป ลงเรียบร้อย ระเบิดไปตอนไหนไม่รู้ เฮ้ยเราได้เหมือนเป็นที่ขับเลยอะ ครั้งแรกเลยที่ได้เพิ่งได้ครั้งแรกนะ ตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ปะนี่ เฮ้ยโคตรเท่ เห็นไหมเห็นหรือเปล่า นี่เป็นไงที่ขับ โคตรเท่ไม่รู้หัวโหลกด้วย เอาละโอ้ยมาอีกแล้วเหรอไม่พักเลย มาไม่พักเลยทีนี้มาดิ รัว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 ๆไปอย่าลืมดูเลือดด้วยนะเดี๋ยวเลือดหมดไปแต่วันนี้ยิงเข้าไป ไม่ระเบิดไปซะไม่ระเบิดไปเรียบร้อยตายไปซะ ลุย อ้าวโดนไปแหละ จะไม่โดน โดน วนรอบวนรอบวนรอบยังไงเจอดอกไม้นะครับ จะขอตรงนี้ก่อนละกัน โดนไปหนึ่ง ระเบิดไปซะ เรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวไม่ แล้ว อ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบว่าหินนะฮะ ถูกทำลายเรียบร้อย เดี๋ยวมาแล้วเหรอเรือนั่น เดี๋ยวเรือเต็มกำลังครับ ไปลุย แล้วก็เจอกับเรือ มนุษย์เงือกฝ่ายโกงนะฮะ แล้วเราก็จัดการซะ ไป กลับไปซะยิงวันนี้ครับยิงเข้าไป ลำที่หนึ่งลำที่หนึ่งไปฮะลำที่หนึ่งเรียบร้อยไหมเหมือนจะไม่เรียบร้อยเราจะเรียบร้อยแทนแล้วตอนนี้อาจจะตายเดี๋ยว โอเคเอา ลุย ยิงยิงไม่ยิงออกปะเนี่ยเราอะโอเค ออกโอ้ แต่เรา reload หน่อย เอาดิลุมเลยทีนี้ ประชิดลำ ประชิดลำเหรอ ยิงกันยังไงล่ะทีนี้ และ จะปาดหน้า โอ้โหไม่ให้ออก และ ไม่ยอมตายเว้ยมาแล้วครับฮิวก่อนจังหวะนี้อุ้ยนี่ก็ ยิงกันไม่เว้นไม่พักหายใจ แล้วก็ไม่หยุดเหมือนกัน บวกกันเดือดมากตรงนี้ เจ็บทั้งคู่เรียบร้อยเก็บไปแล้วครับหนึ่งลำ เหลือสองกำลังตามหลังมา แต่เรือเรากำลังจะไม่ไปตอนนี้และ ได้อยู่ โดนปะไม่โดน วน วนอย่างนี้วนอย่างนี้จะได้ยิงกันไหม เนี่ย จะได้ยิงกันไหมเนี่ย แล้วก็วนกลับมาแล้วกัน ย้อนสอนย้อน เต็ม จบ อีกลำอีกลำวนกลับย้อนกลับ ดิฟเลยวันนี้ โดน ล่วงไปซะเรียบร้อย ตามนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหมโอเคไม่เกี่ยวเราก็ไม่ยุ่งแล้วกัน ถือว่าเราเอาแบบว่าลำที่แบบว่า จะโจมตีเราแล้วกันนะ ดอกสุดท้าย เรียบร้อยที่ไหนอะ มาตรงนี้ครับ ขับไปที่เดิม ไปกัน เอ๊ะแต่เรายังไม่ได้ดูเรือเลย ผมว่าจะแวะไปดูเรือสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวค่อยมาแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนะฮะอย่าไปดูเรือว่า เราได้แปลนเรืออะไรมานะครับผม ก็คือน่าจะเป็นแปลนเรือที่เรายิงได้นะฮะที่เราแบบว่าทำลายไปนะครับมันก็จะ drop มาให้เรานะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับมาดูว่าเราได้เวลาแบบเปลี่ยนเรือหรือยัง 6,000 โอ้โห นั่นไงผมว่าน่าจะเป็นเรือลำนั้นโอ้โห 6,000 เลยเหรอนี่ 1,800แต่เรือลำนี้เนี่ยมันก็จะช้ากว่านั้นนะฮะแต่ว่ามันบวกเลือดนะครับบวกน้ำหนักแล้วก็ สล็อตใส่ mod เป็น4ช่องโหเป็นยังไงวะเนี่ย ลองดูแล้วกันฮะ มอสไงตังเราเยอะเลยละ ลายิงเป็นไงโอ้ โหดูลายิงแบบว่าเรา สาดจัดกระสุนเนี่ย เรียบร้อยประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ได้เรือลำใหม่มาใน part นี้ <laughs> ก็จะพยายามเปลี่ยนเรือไปเรื่อยๆนะครับจะได้แบบว่าดูด้วยนะว่า มันมีลำแบบว่าแพงๆแล้วเนี่ยพอเรามีลำแพงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่นะมันก็แบบปีกมันใหญ่มากลำเนี้ย จากนั้น เราก็ไปหาพระราชาตรงนี้ มาแล้วครับ มาส่งของแล้ว เรียบร้อย ต่อไปนะฮะเราจะตีระฆังนะฮะโดยปืน ถอยกันถอยกันต้องถอยกัน เรือลำนี้เราไม่มีปืนหน้านะครับ เอาละ ตึง อ่ะอ๋อค่อยๆเคาะ เหมือนพระราชาจะโดนผนึกไว้ ตื่นพระราชา ตื่น อีกนิดเดียว ซ้ำได้ปะ ไม่ได้ด้วย ซ้ำไม่ได้ เรียบร้อย เพลง เรียบร้อย เหมือนจะไม่มีให้คุยแล้วนะครับท่านั้นเนี่ยมันก็เหลือแค่ที่เดียวที่เราต้องไปนะครับก็คือ นี่นะฮะ ไป ประตูมิตินะครับ อ้าวมานี่กันแล้วเหรอ ไวจัง จะเปิดแล้วใช่ไหมด็อกเตอร์ พร้อมไหมพร้อมแล้ว Are you ready? ขอให้โชคดีนะ อะไรอะ Light Keeper แล้วกัน ใช่ด็อกเตอร์ ตูม หนึ่งดวงนะครับ อ๋อร้องก็คือทุกคนนั่นเองนะครับ ทุกคนก็จะช่วยกันเปิดประตูมิตินี้นะฮะ เนี่ยอยากได้ปืนนี้มากเลย ดูโกงดิ สีเขียวมาแล้วครับ มา ดูปลา โอ้โหปลายังหน้ากากก็อยากได้ มาครับกายละอีกหนึ่ง พระราชา บินอีกแล้ว โอ้โห บูม แล้วประตูก็เปิดออก ปิดหรือเปิด เปิดนี่แหละ เอาละนะ ประตูเปิดแล้ว งั้นก็ไปลุยกันเลย เอาละครับไม่รู้ว่าข้างหลังประตูนี้จะมีอะไรรอเราอยู่นะครับ ไปดูกันทุกคน เอาละครับ เพลงไม่มีประกอบเพลงเอง โอเคพอแค่นี้ ยังจะแวะตกปลา เอ้าไม่ทันละยืดเลยทีนี้ ปลาก็จะตก มิติก็จะเข้าเว้ย ได้ปลาด้วย ที่ไหนอะ เอาแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยว ปลามาไง นิกเดี๋ยวอันนึงผม เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะ ปลามา ปลาเต็มหน้าจอเลย เดี๋ยว แล้วมันไม่ออกด้วยนะมันอยู่อะโอ้โหรีเกมใหม่มาเนี่ย เอาละครับมาใหม่เมื่อกี้มัน <laughs> บั๊กปลานะฮะปลาเต็มหน้าจอเลยเมื่อกี้โอ้ อยู่กลางเลยนะ เอาละครับ พร้อมแล้วไปลุย มาดูว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ สุบ พร้อมแล้ว วาบแล้วครับ ยืดเลย เรียบร้อยเข้าไปในมิติแล้ว เราก็จะเจอกับมา คนคนนี้ เขาจะนำเราไปไหน เรามาดูกันว่า เขาจะพาเราไปที่ไหน โอ้โห นี่มันมิติอะไรกัน เอาละผมว่าน่าจะอันนั้นแหละ ยิงเลยไม่ได้ และอะไร เดี๋ยว บอสเลย คอสมิก โอ้โหอะไรวะเนี่ย ยานเอเลี่ยน เอา คือ เอา โอ้ยเอาเลยเหรอยิงยังไงวะเนี่ย เปิดมาเจอบอสเฉย แล้วส่งมาอย่างเยอะโอ้โห เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนจะมีแผนที่ขึ้นมาใหม่นะฮะแผนที่ไม่ใช่กดไม่ได้ <laughs> ลืมไปว่าอยู่ต่างมิติดีกว่า <laughs> ดูแผนที่ไม่ได้ จีกแล้วมาจีกแล้ว จีกแล้ว แต่เรือเราถึกเว้ย อ้าวเวรละ ลมนิ่ง ยิงวะ ใช่ปะยิงไหนจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนอะ นี่หรอ อ๋อนี่หรอ มา โอ้โหมันใกล้ไปฮะ เอ้ยอ๋อนี่เจอละไป ยิงไม่ถนัด โอ้ยเดี๋ยว เรือล่มเรือล่ม เดี๋ยวยิงยังไงเดี๋ยว เรือล่มไปแล้ว เรือล่มไปแล้ว ขึ้นมาทุกคน โอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ้าว ไปไหนอะ มา อีกยกหนึ่ง เมื่อกี้โอ้โหเดี๋ยว ล้มยังเร็วเลย โอ้โหเรือเอียงเรือเอียงเฮ้ยเดี๋ยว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  เรือ เดี๋ยวก่อน เรือเอียงเรือเอียง เฮ้ยจะไปไงวะเนี่ยเดี๋ยว อ๋อ ตั้งเรือ ตั้งเรือก่อน ยิงยังไง เดี๋ยว ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเรือเอียงเดี๋ยว ไม่ เฮ้ยหลบ เต็มเต็มดอกนี้ อุ๊ยอ้าว ไปอีกแล้วเหรอ ไปไง ในเวลาสู้ยัง ตามมานานมากเลย เหมือนว่าเขาจะรอเราอยู่ที่นานแล้ว นี่เราไปไหนมาเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้า เดี๋ยว คือ และนี่คือตอนสุดท้าย ตูมเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เอา ยิงเหรอ ยิง ไปยิงก็ยิง เอาละถ้ายิงเนี่ยง่ายเลย เรียบร้อย เป็นไงฮะ ทุกคนกำลังรอเราอยู่เนี่ย เอ้า เดี๋ยวเรายังไม่ได้ออกมาเลย ไม่ประตูมิติจะปิดแล้ว อ้าว ดวงอาทิตย์ก็แตกออก นี่ไงกลับเป็นปกติแล้ว แสงสีม่วงเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ แล้วเราล่ะ ทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติเหมือนเดิม ฮะ มันเสียงอะไรน่ะ อ๋อ ก็คือยานของนิสนะฮะผมเหมือนกับว่าโดนหินนั่นทุกควบคุมนะฮะประมาณนั้น เฮ้ยมาส่งเรา โอ้โหขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยนะ ทุกคนมาที่นี่หมดเลย ลุงน้ำแข็งด้วย โอ้ my god คุณรอดกลับมาได้ยังไงเนี่ย อะไรอ่ะ ด็อกเตอร์จะให้เราบางอย่างนะฮะดูก่อนว่าคืออะไรฮะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อเอามาให้ นิสได้เลย เอาละ ฉันเอามาให้แล้ว เรียบร้อย ดูเหมือนว่าจะจากลากันแล้วสินะ ลาก่อน บ๊ายบาย ไปนะฮะ ว้าวมีจุดพลุด้วย เรามาดูนี่กันสิ ทุกคนจุดพลุให้พวกเราเนี่ย และแล้ว เราก็มาถึง จุดสิ้นสุดของการเดินทาง กันแล้วล่ะครับ ท้องทะเลผืนนี้และเกาะทุกเกาะก็กลับมา อยู่กันอย่างมีความสุขนะฮะเพราะว่าจะไม่มีเจ้าหินนั่นอีกแล้วนะครับ จบแล้วสินะ เซลฟอน ที่ไหนอ่ะ เรียบร้อยครับผม เป็นว่าก็จบแล้วนะครับผมสำหรับเกม Sailforth นะครับผมก็เดินทางกันมาทั้งหมด กี่ part นะฮะ10 กว่า part เลย12 part นะฮะ12 13 part นะครับผมก็นะฮะก็มันเป็นเกมเพลินๆดีนะฮะผมก็ไม่ได้แบบว่า เล่นเอาเนื้อเรื่องอะไรนะฮะก็เล่นแบบว่าชิวๆเฉยๆนะฮะก็หาเกมชิวๆมาเล่นสลับกับเกมเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะได้แบบว่า มีอะไรผ่อนคลายให้ดูกันนะครับผมก็นะฮะฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับเกม Sailforth นะครับผมก็หาซื้อได้ที่Epic Game นะครับผมก็ ลองเอามาเล่นกันดูนะครับว่า ชอบกันหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมก็คือว่ามันเพลินๆดีนะครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะฮะก็ต้องขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจผมด้วยกันนะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน Goodbye ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมไปละจ้ะ